วันนี้เวลา 10:06 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่น โดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานประจำพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน และทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์10 รูป คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทย ในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินได้แม่นยำ เพียงแค่บอกวันที่ เดือนและปีเกิด สามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร และมีความสนใจในด้านกีฬา เช่นว่ายน้ำและเจ็ตสกี นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดน และเป็นตำรวจม้า สังกัดกองบัญชาขออภัยค่ะ สังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จากนั้นเสด็จไปยังอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วม ภายในสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่ม ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิ สิริอายุ 21 ปี หลังจากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่ง ดี มีคุณธรรม และดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่นพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กผู้มีความบกพร่อง และมีความต้องการจำเป็นพิเศษในพื้นที่จังหวัดต่างๆ